ชื่อไม่ขึ้น
แม่งลิดออก
ทำไมชื่อไม่ขึ้นอีกแล้ววะ
ระวังระวังกันด้วย
มีใครมีกระสุนAKปะ เฮ้ยกูได้ปืนมาแล้วไม่ต้อง
กูไม่มี
เกาะ3 เซตครบเซตเลย
สวย
เฮ้ย
เฮ้ยใครยิง
อุ้ยอุ้ยตรงรถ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  ตรงรถอยู่ในรถ อยู่ในรถอยู่ในรถ
แตกหนึ่งแตกหนึ่งฟิลิป
สวยสวย
ลองยิงโดนกันเอง แตกสอง
มันอยู่ในรถเหรอ
มันไม่ อาซ่า
บายบาย
บ๊ายบาย
ผมผ้าสิ
โชคดีมีชัย
โชคชัยมีวัว
ตลกเหรอวะ ฮะ
ฮ่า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 
เฮ้ยมีคนยิง
เฮ้ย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 
เธอเปิดประตูเธอเปิดประตูเธอเปิดประตูก่อนเธอเปิดประตูให้หน่อยเดี๋ยวเปิดประตู
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
เบสวนก่อน
กำลังไปกำลังไป กำลังไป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 
ลงข้างล่างลงข้างล่าง
เปิดนะเปิดนะเปิดนะ
ลงข้างล่างไปก่อนเบสเออเปิดเลย
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดเลยเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยขอร้อง ดาว
แตกดักเนตสเกล
สองคนเนี่ย
มันเหมือนศพเพื่อนมั้ง
เออ
ตาย W ที่วัดดัก
แตกแล้ว เอาปะ
แตกไอจูน